วันนี้เฟย์จะพาทุกคนมากินร้านก๋วยเตี๋ยวที่ได้มิชลิน สาม ปีซ้อนที่ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานายเงี๊ยบที่สาขาบ้านขุนนนท์บอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยอร่อยระดับตำนาน ห้าสิบเอ็ด ปีค่ะ แถมหนุ่มเดทของเฟย์วันนี้คือหนุ่มสุดยอดนักแสดงต่อธนภพซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา lover เมนูเด็ดของร้านนี้ต้องยกให้ลูกชิ้นปลากลม เนื้อนุ่มเด้ง อีกหนึ่งเมนูที่เฟย์ประทับใจนะคะ ก็คือเกี๊ยวปลาน้ำตัวเกี๊ยวจะอมน้ำเวลากัดจะได้กลิ่นหอมของน้ำในตัวเกี๊ยว เมนูนี้คืออร่อยมากค่ะ เหมือนได้กินเสี่ยวหลงเปาเลยค่ะ ไม่ขอพูดเยอะ เดี๋ยวเราไปดูความอร่อยกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้ค่ะก็อาจจะอยู่ในเขาเรียกว่าอะไร background แบบไม่ค่อยคุ้นตานิดนึง เพราะว่า FayeFINEDINE วันนี้เนี่ยเราจะพาไปร้านที่เรียกว่าเป็นร้านแบบแปลกใหม่ เพราะว่าเป็น request ของคู่เดทของเรานะคะ ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา ไม่ <laughs> ใช่ค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา แต่ว่าเขาไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาธรรมดา เพราะว่าร้านนี้เนี่ยได้ดีกรีมิชลินสตาร์ถึง สาม ปีซ้อน คิดว่าคู่เดทน่าจะถึงแล้ว หวังว่าจะถูกใจเขานะคะ เพราะว่าเป็นเมนูที่ทางทีมงานเนี่ยตั้งใจหาสุดๆ เอาใจแขกสุดๆ ถึงร้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปทานกัน สวัสดีค่ะเฟย์ค่ะ
สวัสดีครับต่อครับ เสมือนเราไม่เคยเจอกัน
<laughs> เลยไม่เคยเจอ
แต่ก็ไม่ได้เจอกันนาน
ใช่ก็คือเอาจริงๆเฟย์เจอต่อล่าสุดอะน่าจะตั้งแต่ก่อนโควิด
ถ้าเอาจริงๆมันจะมีช่วงที่เหมือนกับเราเจอกันเหมือนจะถี่ช่วงในใบนาย
ก็พอไม่งั้นถ้าเกิดว่าต่อไม่อยู่ในแบบสายร้องเพลงไปสายแสดงมันก็จะไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ cross กันขนาดนั้นไง
ใช่แล้วจริงๆครั้งแรกที่ผมรู้จักพี่เฟย์ก็พอเติร์ด
อ๋อ เพราะว่าใช่เตยกับปอเช่อยู่คามิกาเซ่ก่อน
ใช่แต่ปอเช่ใช่
วันนี้เนี่ย FayeFINEDINE พาต่อมาทานข้าว ซึ่งตอนที่ชวนไปต่ออาจจะคิดว่าเฮ้ยน่าจะได้มาทานแบบห้องอาหารที่เป็นมีแอร์เย็นๆ หรือว่าแบบอาหารสวยๆ อะไรอย่างนี้ <laughs> แต่ว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานายเงี๊ยบนะคะ ได้ยินมาว่าต่อเนี่ยมีเมนูโปรดเป็นคนกินเส้น
เป็นคนกินเส้นครับ ไม่เป็นคนเป็นคนที่แบบถ้าต้องเลือกข้าวกับเส้น
อ่า
ผมจะเป็นสายเส้นซะมากกว่า
นั่นแหละ แต่พอทุกคนรู้ว่าต่อชอบปุ๊บ ก็คือเอามานั่งเรียงเลยนะ ส่ง list มาประมาณ สิบ อันให้ดูว่าเฮ้ยมีอันไหนที่แบบเคยทานแล้วอยากจะแนะนำอะไรบ้างไหม เราก็เลยได้ผู้ชนะเป็นร้านนี้ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขาได้ดีกรีมิชลินสตาร์สามปีซ้อน แล้วก็เปิดมามากกว่า ห้าสิบ ปีแล้วด้วย ที่สำคัญเลยก็คือเขาทำทุกอย่างเองหมด ตั้งแต่ปลูกถั่วงอก ปั้นลูกชิ้น
แต่ปกติถ้าบอกว่าที่นี่เขาแบบ handmade ซะเยอะอะผมว่าร้าน handmade ส่วนใหญ่เกี๊ยวปลาต้องเด็ดนะ
อืมอ่านมาว่าเขาบอกว่าเกี๊ยวปลาที่นี่เนี่ยเวลากัดเข้าไปจะเหมือนแบบทานเสี่ยวหลงเปา คือมันจะแบบไม่แห้งจนเกินไป พอกัดแล้วมันจะยังแบบมีความอ๋อเกี๊ยวปลาคืออันนี้เลยใช่ไหมคะ ให้ต่อชิมก่อนเลยก็ได้ เป็นยังไงบ้างคะ เหมือนเสี่ยวหลงเปาไหม
อร่อยฮะ
แต่คือทานเข้าไปแล้วมันแบบข้างในอ่ะมันค่อยๆแบบฉ่ำออกมาจริงๆ ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ อัปเดตชีวิตนิดนึง คือต่อเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นคนชัดเจนในตัวเอง พอจบนายไปนายไปแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราชอบที่สุดจริงๆแล้วมันคือมาในทางแบบ
แสดง
แสดงมากกว่าใช่ป่ะ
จริงๆอ่ะไม่อยากบอกว่าผมเป็นคนชัดเจนหรอก Nine by Nine อ่ะทำให้ผมเป็นคนชัดเจนคือหมายถึงว่าถ้าไม่ได้ผ่านโปรเจกต์ Nine by Nine ผมจะไม่ชัดเจนเหมือนวันนี้
อ่าเข้าใจพอมันได้ลองมันถึงรู้ว่าเฮ้ยมันอาจจะแบบไม่ใช่
ตอน Nine by Nine ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือมันต้องมีทั้งงานแสดงและงานเพลงและงานโชว์ผมรู้สึกว่าตอน Nine by Nine อ่ะถ้าพูดตรงๆตอนนั้นทุกคนใหม่หมดเราเราเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราต้องทำสิ่งนี้วันนี้ต้องทำสิ่งนี้วันนี้ต้องทำสิ่งนี้จนวันที่เราเหนื่อยมากๆอ่ะเรานั่งคิดกับตัวเองว่าแล้วถ้าวันหนึ่งเราต้องเลือกอย่างหนึ่งอ่ะผมจำได้ว่าวันที่ผมเลือกแสดงอ่ะคือวันที่ผมอัดเพลงเพลงหนึ่งที่ชลบุรีในห้องอัด
จำแม่นมากอ่า
ใช่เพราะวันนั้นเป็นวันที่ตัดสินใจจริงๆว่าคือผมมานั่งอยู่ในห้องอัดเพลงแต่ผมอ่ะคิดถึงตัวเองตอนนั่งตากยุงที่กองขณะที่แบบห้องอัดมันแบบแอร์เย็นสบายอยากนอนก็นอนได้หรืออะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าเราอยากนั่งแบบพื้นคอนกรีตก็ได้
อืม
อยากตากยุงไปกับช่างไฟช่างกล้องอยากนั่งทำการบ้านกันแบบคนภายนอกไม่เห็นเราอะมันก็เลยตอบตัวเองว่าอ๋อหรือตรงนั้นเป็นโลกที่เราชอบนะอะไรเงี้ย
พอจบโปรเจกต์ก็เลยแบบ
ก็เลยเต็มที่แล้วก็พยายามแบบอยากให้ทุกคนเห็นเราในภาพนักแสดงที่ชัด
แต่ถ้าถามตอนนี้ภาพสำหรับสำหรับเฟย์อะแล้วก็สำหรับคนอื่นคิดว่าภาพนักแสดงของต่อก็ค่อนข้างชัดนะชัดมากๆหมายถึงว่าด้วยแบบผลงานหลายๆอันที่ออกมาก็คือรู้สึกว่าเป็นคนที่เล่นอันไหนก็คือ character แตกต่างนะแต่ว่าแบบเข้าถึงได้ทุกเรื่อง นะคะ
เป็นคำชมที่ดีครับต้องการสิ่งนี้เหมือนกันครับ
เออเฟย์ดูเรื่องล่าสุดก็คือ โอ เอฟทีไม่ใช่
ฮอร์โมนอ๋อ
Club Friday ค่ะ
โอ้ยโอ้ยรู้จริง
เฮ้ยแฟนคลับปะ
ไม่ว่ารู้จริง
แล้วตอนนั้นคือหมายถึงหลังจากที่เราได้ลองเนี่ยเข้าไปบทอย่างเงี้ยเรารู้สึกชอบยัง ยังเลยแบบไม่ค่อย get ยังไม่ค่อย
อุ้ยตอนนั้นตอนนั้นถ่ายอ่ะคือเอาไม่รอดด้วยนะคือเราไม่เป็นนะฮะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยเขาทำกันยังไงหรอทำไมทุกคนดูแบบเก่งหมดเลยเก่งกว่าเราอะไรเงี้ยแต่ก็คือเราไม่มีความรู้เลยจนแบบตอนนั้นอ่ะผู้กำกับซีรีส์ผมอ่ะก็เป็นหนึ่งในผู้กำกับ
get
จี ดี เอช ก็คือพี่เอสสิ่งที่พี่เอสเคยปลูกฝังชิปแรกของผมก็คือเล่นไม่เป็นก็เหม็นเป็นไรเลยมึงก็มายืนหน้าหน้าเซตเนี่ยชอบคนไหนเนี่ยชอบยังก๊อปปี้เขาเลย
แล้วเราเราทำทำได้อย่างที่เขา
เรื่องเรื่องนั้นเราใช้วิธีก๊อปปี้จริงๆว่าแบบเราก็งูงูปลาปลาเห็นเขาเล่นแล้วรู้สึกว่าวิอันนั้นดีจังเลยไหนลองเล่นซิคนที่มันไม่เป็นอ่ะมันก๊อปไม่เหมือนหรอกมันก็จะ adapt กลายเป็นของเราเฉยเลยก็เอาตัวรอดมาแบบนั้นจนพี่ยงส่งเรียนนะครับ
ก็คือตอนฮอร์โมนใช่ป่ะคะ
ใช่ตอนนั้นตอนนั้นก็จะเป็นแบบเด็กวัยรุ่นสิบสามคนแรกที่ฟักบายครูบิวซึ่งวันนี้ครูบิวเขาก็เปิดเป็นโรงเรียนตัวเองชื่อว่า Bill's Acting ถ้าหารูปได้ insert หน้าได้นะเพราะว่าเป็นคนที่ผมกล้าพูดว่าไม่มีครูบิวไม่มีธนภพ
เ
อันนี้เรื่องจริงหมายถึงว่าไม่มีคนนี้นี่แย่เลยอะ
คือแบบตอนนั้นแสดงว่ามุมมองของการแสดงทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลย
มุมมองที่ทำให้จริงจังเอาจริงๆผมก็มนุษย์คนหนึ่งเราจะรู้สึกเห็นค่ามันในวันที่มัน success และเรื่องแรกผมอะผมก็เป็นหนึ่งในคนที่มันดันโชคดีพอเรื่องแรกที่คนรู้จักแล้วมันเป็นฮอร์โมนนะฮะแล้วเราโดนเลี้ยงแบบไม่ใช่คุณหนูอะสมัยฮอร์โมนอะทุกคนอาจจะไม่เชื่อว่าเด็กฮอร์โมนผ่านการนอนบนหนังสือพิมพ์มาแล้วนะเพราะว่าหนึ่งคือ กองอะไม่ได้มีทุนขนาดนั้นกับสองคือเด็กแต่ละคนอะไม่รู้จักการเอาตัวรอดในกองบางครั้งอ่ะโดนพี่ๆนักแสดงสมทบอ่ะแย่งเก้าอี้อ่ะก็คือสมมุติว่าเราอยู่ในห้องแต่งตัวเขาเรียกไปถ่ายแล้วก็วิ่งกันงกงกกลับมาเขานั่งกันหมดแล้วแล้วเราก็จะไปรู้สึกว่าเอ่อที่เราพูดไม่ได้ว่ะ มันก็กลายเป็นแบบสุดท้ายก็เอาหนังสือพิมพ์ปูนั่งกันบ้าง
แต่ถือว่าเป็นเป็นการเริ่มต้นที่ดีว่าเหมือนกับว่ามันมีเพื่อนที่เริ่มหนึ่งมากับเราด้วยใช่ไหมมันก็เลยทำให้แบบเออผ่านพ้นไปด้วยดี
ผมเคยแบบเกเรอยู่ช่วงหนึ่งผมเคยผ่านการแบบ admission แล้วมันไม่ติดเราจะรู้สึกว่าไม่ได้เริ่มใหม่สักทีอะแต่วันที่เราโดนเรียน acting อะคลาสแรกวันนั้นอะมันทำให้เห็นว่าหุยหรือนี่คือโอกาสที่เราจะเริ่มใหม่นี่คือจุดเริ่มต้นที่ผมอยากลองตั้งใจเรียนดูสักครั้งในชีวิตว่าแบบจากเคยเป็นเด็กหลังห้องเงี้ยผมมาพูดกับตัวเองเลยว่าขอสักครั้งวะชีวิตหนึ่งเป็นเด็กหน้าห้องดูดิว่ามันจะได้ผลไหมอะไรเงี้ย
แต่มันก็คือน่าจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์อยู่แล้วด้วยจริงเหรอ
ไม่ว่าจะครูผู้กำกับใครที่ทำงานกับผมอ่ะทุกคนจะบอกผมเลยว่ารู้ตัวใช่เปล่าว่าไม่ได้มาได้ด้วยพรสวรรค์นะ
จริงเหรอ แต่ก็คือแบบทุกคนเห็นแบบตั้งแต่เรื่องแรกมาตลอดก็คือดีมาตลอดเลยนะ
มันก็ถูกกำกับแบบเข้มข้นนะฮะแล้วก็ผมเป็นคนเชื่อว่าเราไม่เก่งอ่ะไม่เป็นไรอย่างทุกวันนี้ก็ยังเป็นคือทุกคนอ่ะอาจจะเห็นว่างานออกมามันดีใช่ปะแต่ด้วยความที่พอผมรู้ตัวว่าผมไม่เก่งอ่ะผมมาทำการบ้านก่อนคนอื่นทำการบ้านหนักกว่าคนอื่นเพื่อให้เรารู้สึกว่าเราจะไม่ไปถ่วงเขาแล้วเราจะได้แบบสู้คนอื่นเขาได้อะไรเงี้ย
ด้วยความที่ต่อเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยววันนี้เฟย์กับต่อกินกันเยอะมากสั่งไปหลายเมนูเลยเส้นใหญ่เย็นตาโฟเมนูนี้จะพิเศษที่น้ำซอสรสชาติเข้มข้นเพราะน้ำซอสที่นี่เนี่ยจะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านค่ะต่อกันด้วยเส้นเล็กต้มยำน้ำต้มยำของทางร้านหอมมากที่ร้านเขาใช้มะนาวสดนะคะถั่วป่นและพริกป่นที่คั่วเองโดยเฉพาะจะไม่มีกลิ่นเหม็นหืนเลยค่ะใครเคยกินสองเส้นนี้บ้างเก้มอีกับเซี่ยงไฮ้สองเมนูนี้บอกเลยว่าต้องยกให้น้ำซุปหมูของทางร้านเขาเคี่ยวมาข้ามคืนเลยค่ะ
มาแล้วค่ะ สั่งแบบด้วยอารมณ์วูบวามสุดๆเพราะว่าน้ำซุปคือหวานแบบออร์แกนิกคือไปเจาะเลือดได้น้ำตาลไม่ขึ้นคุณลุงเขาเคลมมา ปกติเป็นคนกินยากป่ะคะ
คนอื่นบอกว่าผมกินยากแต่เวลาผมตอบคนอื่นผมจะบอกว่าผมกินง่ายผมกินง่ายแต่ช้อยที่ผมกินน่ะน้อยถ้าอยู่กองถ่ายเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าผมมันกินยากมากผมก็จะบอกว่าพี่ช่วยทำกะเพรามาทุกมื้อเลยครับทุกวัน
อ่า
ผมก็สามารถอยู่รอดกับมันได้อะไรเงี้ย
แล้วปกติเป็นคนทำอาหารไหม
ก็ถ้าพวกกึ่งสำเร็จรูปได้หมดฮะ
คือส่วนใหญ่ก็คือเส้นที่ยังไม่ต้ม
ใช่ผมเซียนด้วยนะเพราะว่าผมอ่านข้างกล่องอย่างดี
อย่างเช่นวันนี้เป็นต้นเดี๋ยวเราจะให้เราจะให้ต่อไปทำใช่ไหมอันนี้ก็เป็น
ได้
feel กึ่งสำเร็จรูปนะ <laughs> มันก็คือเส้นที่ยังไม่ได้ต้ม
ได้อะได้ก็ได้กินได้ไหมไม่รู้แต่เดี๋ยวทำให้ได้
เออ เออ วันว่างของต่อเราแบบมีกิจกรรมอะไรบ้างคือเข้าใจว่าแบบการเป็นนักแสดงใช่ไหมมันจะต้องมีความแบบเข้าถึงบทอยู่กับตัวละครแบบเยอะมากเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องมีวิธีเขาเรียกว่าอะไรปล่อยใจเหรอ
แม้แต่วันว่างผมอ่ะผมผมไม่ค่อยหลุดจากงานเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่ตอนต้นเนาะเราเราเราเคยบอกว่าเรารู้ตัวว่าเราแบบเอาจริงมันไม่ใช่การถ่อมตัวแต่ว่าพูดจริงๆว่าไม่ได้เก่งวันว่างส่วนใหญ่อ่ะมันก็มีที่แบบเราเวิร์กช็อปแยกเองคนเดียวที่บ้านอย่างเงี้ยก็มีบ่อยด้วยครับแต่ถ้าเกิดว่าจะว่างแบบเออไม่ทำงานไปเลยอย่างเงี้ยผมอะชอบไปอยู่ตามแบบที่ที่มันได้เห็นท้องฟ้าเยอะๆผมรู้สึกว่าท้องฟ้ามันเหมือน
คนติดมาก
ผมไม่ใช่คนติดครับ
ไม่ใช่เหรอ
ผมมั่นใจผมกล้าพูดว่าผมไม่ติด
จริงเหรอ
แต่ถามว่า introvert ไหมผมว่าผม introvert แล้วเป็นเป็นคนที่ happy กับกับการ introvert ด้วยแต่เป็น introvert ที่มีสังคมนะแต่ว่าเราเราไม่ได้ไปสังคมแบบกว้างขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่าเรา want หรือหรือเราแบบอยากจะไปขนาดนั้นนี่หรืออ่ะ hobby อีกอย่างก็คือชอบไปซักกางเกงยีนที่ทะเล
ทำไมต้องไปซักกางเกงที่ทะเลด้วยอ่ะ
มันจะมีวิธีการซักหลายแบบแล้วผมชอบ finishing ของการซักผ่านน้ำทะเลมีใช้น้ำทะเลแล้วในน้ำทะเลก็จะแยกสายอีกว่าน้ำทะเล pure ไหมหรือน้ำทะเลแล้วน้ำเปล่าหรือน้ำทะเลแล้วทรายไหม
แล้วร้อยสามสิบตัวก็คือมีวิธีการซักที่ไม่เหมือนกันใช่
เพราะเดี๋ยวนี้เลิกเครียดแล้วฮะเมื่อก่อนมันจริงจังอะเหนื่อยเออ
ซักๆไปเถอะ เดี๋ยวนี้ก็ซักๆไปเถอะ
อ่ะโยน machine จัดการอะไรเงี้ย
รีบกินนี้ดีกว่าเพราะว่าคือที่จริงนอกจากอันนี้แล้วอะที่เฟยเล็งไว้อีกอย่างก็คือของหวานซึ่งวันนี้ที่นี่ก็เป็นขนมไทยนี่ใช่ไหมคะเป็นไอติมไอติมกะทิโหวตให้โหวตดีกว่าว่าชอบจานไหนมากที่สุด
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเหมือนกันคือเฟยชอบแบบน้ำต้มยำแล้วก็ตอนแรกคือเอาจริงเก้มอีไม่ใช่เป็น choice ที่คิดจะสั่งแต่พอทานรู้สึกว่าเฮ้ยในวันร้อนๆแบบเนี้ยมันทานง่ายนะแล้วก็รสชาติน้ำต้มยำอร่อย
ของผมอ่ะเลือกเป็นเซี่ยงไฮ้เพราะว่าเซี่ยงไฮ้ที่ผมกินที่อื่นเมื่อก่อนอ่ะมันไม่ได้เป็นผมไม่รู้สึกว่ามันอร่อยแบบเนี้ยรู้สึกว่าจะเลือกต้มยำเหมือนกันจนเริ่มซดน้ำที่มันไม่ปรุงอ่ะแล้วอยู่ๆผมก็ซดแต่น้ำเนี่ย <laughs> โดยที่ไม่กลับไปต้มยำอีกเลยก็เลยรู้สึกว่าเออเราคงชอบแหละ
แต่ว่าอร่อยอร่อยทุกอันเลย
ใช่อร่อยหมดเลยครับ
เดี๋ยวตอนนี้ก็คือไม่ใช่แค่ตรงนี้เพราะว่าเราจะมีอีกหนึ่งจาน special มากๆเพราะว่าต่อสัญญาไว้แล้วว่าจะลองทำอาหารให้ทาน
ได้เดี๋ยวผมเป็นนายเงียบจูเนียร์ให้
<laughs> skill เรามีเท่าไหร่เต็มสิบ
ผมว่าติดลบอยู่อาจจะต้องให้พี่เขาช่วยข้างหน้าก่อน
<laughs> ไปค่ะ
ไปครับนี่เกี๊ยวปลาใส่ลงไปอ้าวลวกพร้อมกันเลยเหรอครับ
เอาใส่เส้นไปด้วยแล้วก็ลงไปลวก
เอ้ยผมเคยเห็นเขาต้องตีตีก่อนปะให้มันแตกๆแบบเนี่ยฮะฮะครับ
แช่เลยแช่เลยครับ
แช่เลย
แช่ ใช้ feel เอา
เอาคือว่าความรู้สึกเอา
อืมรู้สึกแล้ว
รู้สึกว่ายังไง
รู้สึกว่าร้อนครับ <laughs> เอ้ยนี่นี่ผมเคยเห็น
เออยก
อ่าใช้ได้ไหมคนเนี้ย
ได้ได้ครับ
เรียบร้อยต้องใส่อะไรอีกไหมคะ
ไม่ต้องแล้วครับ
โอเค ได้อยู่ไหมคะ
ไงฝีมือ
ได้อยู่ได้อยู่
อ่า
ผม
ยอดเยี่ยมอยู่ ให้คุณพ่อชิมดีกว่า สิ่งที่แตกต่างก็คือตัวเส้น
ใช้ได้ปรากฏได้
ปั้นเองกับมือ
ปั้นเองกับมือ
อย่างนี้ผมมิชลินได้ไหมฮะแบบไหว
ได้ครับโอเคเลยพรุ่งนี้มาสมัครได้เลยครับ
โอเคขอบคุณนะค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอเคครับ
ะ มาแล้วนะครับ
ก็ อร่อยมากตอนนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้วเราก็จะกินขนมหวานกันเนาะ
ใช่เพราะว่าอันนี้เป็นขนมไทยอย่างที่ต่ออันนี้ถือว่าเป็นขนมไทยปะปะไทย
เคยถามโอเคไทยก็ได้
ไทย วันนี้เป็นไงบ้างกับการที่คนชอบทานเมนูก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาได้มาลองทานที่นี่
แต่จริงๆผมเป็นคนชอบนั่งกินอะไรแบบนี้เหมือนกันนะบางครั้งมันไม่ได้ว่าเราจะต้องกินแบบในภัตตาคารหรือในห้างตลอดเวลารู้สึกว่านี่เป็นอีกหนึ่งร้านที่แบบอ่าก็ไม่ควรพลาด
จริง บางทีอะไรแบบง่ายๆไม่ต้องซับซ้อนก็ทำให้เรามีความสุขได้
ใช่
ให้ต่อฝากผลงานหน่อยดีกว่า
ฝากติดตามแล้วกันครับปลายปีนี้ผมจะเปิดกล้องละครใหม่ที่ยังบอกอะไรไม่ได้เลยแต่ก็อยากให้รออยู่ดี <laughs> แล้วก็ฝากติดตามรายการมีกระโดดไปเป็น เอ็ม ซี ช่วยพี่ยง
อืม
ใน เจ็ดแปดเก้า Survival ครับเชียร์น้องๆแล้วอย่าลืมเชียร์พี่ด้วย
พี่ก็ต้องได้รับการเชียร์ด้วยใช่ไหม
โอ้สุดๆต้องการมาก
คือพี่พี่ต้องตกรอบได้ด้วยเหรอ
พี่ไม่ตกรอบแต่พี่ต้องการ
อ๋อ พี่ต้องการกำลังใจค่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณนายเงี๊ยบมากๆเลยนะคะที่มาดูแลพวกเราด้วยตัวเองเลยก็ถ้าใครอยากมาทานตามนะคะก็มาได้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานายเงี๊ยบนะคะเขามีถึงสองสาขาด้วยกันนะขอบคุณที่วันนี้มานั่งทานร้อนๆกับเรา
เอาจริงผมดีใจมากนะฮะแบบดีใจทุกครั้งเวลาได้มาร่วมงานกับคนที่เรารู้สึกว่ามันคนกันเองอะ
อื
ใช่ใช่
มค่ะ <laughs>